ท้องอืดท้องผูกครับบางคนก็กังวลมากนอนไม่หลับ
ค่ะ
ซึ่งนอนไม่หลับก็อาจจะเกิดทั้งจากความกังวลก็ได้หรืออาจจะเกิดทั้งจากการใช้ฮอร์โมนต่างๆก็ได้นะครับก็มีผลกับการพักผ่อนเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ นั่นแหละนะคะคุณพ่อคุณแม่ขาปัญหาถ้านอนเยอะเกินไป ไม่ได้ขยับแข้งขยับขา หรือว่าไม่ได้ทำกิจกรรมเป็นรูทีนที่เราทำกันแบบเป็นปกติปกติอยู่แล้วเนี่ยนะคะ อาจจะเจอปัญหาตามมาซึ่งนะคะ อย่างจากที่เราได้ข้อมูลมาเนี่ยนะคะ คุณแม่ที่ตั้งครรภ์เนี่ยจะเจอกับปัญหาในเรื่องของการท้องผูกเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะส่วนสาวๆ คนไหนที่ปกติถ่ายยากอยู่แล้วนะคะมีปัญหาแบบอู้นานๆถ่ายทีนะคะ ยิ่งมาตั้งท้องเนี่ยก็จะมีปัญหาเหล่านี้ทวีคูณขึ้นอีกเพราะฉะนั้นอย่างที่คุณหมอบอกนะคะพยายามขยับแข้งขยับขาพยายามมีกิจกรรมเดินเหินอะไรให้มากขึ้นอย่านอนเยอะแล้วก็ที่สำคัญมีตัวช่วยที่ดีอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่นะคะน่าสนใจสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่อยากจะได้ตัวช่วยที่ดีแล้วก็ช่วยในเรื่องของการคลายกังวลในเรื่องของระบบลำไส้ก็ดีท้องอุท้องผูกท้องอืดท้องเฟ้ออะไรก็ดี